สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงใจ ศรสำราญนะคะ รหัสนักศึกษา 614333026 ค่ะ หมู่เรียน 61/56 ค่ะ ถึงเรื่องความสำคัญก่อนเลยนะคะ ค่ะ ทุกๆวันที่ 21 มิถุนายนของทุกๆปีนะคะ จะเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะคะ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ เป็นพระบิดาแห่งมัคคุเทศก์ไทยนะคะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ทรงเป็นบุคคลสำคัญของไทยนะคะ พระองค์หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ที่ทรงมีความสำคัญต่อคนไทยและชาติไทยนะคะ พระเกียรติคุณของพระองค์นะคะ ได้รับการยกย่องเทิดทูนในเวลาที่ยังทรงพระชนม์อยู่ในเวลาที่สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะคะ โดยจัดว่าผลงานที่ได้รับที่ทรงสร้างขึ้นไว้นั้นนะคะ นับว่าเป็นประโยชน์แก่ชาติไทยนะคะ และอนุชนคนไทยอย่างใหญ่หลวงนะคะ จนกระทั่งได้รับการยกย่องพระเกียรติยศว่าพระองค์ทรงเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยค่ะ ค่ะ ต่อมาจะพูดถึงประวัติของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมารนะคะ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ทรงเป็นพระโอรสองค์ที่ 57 นะคะ ในของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุมนะคะ พระสนมเอก เมื่อวันเสาร์เดือน 7 แรม 9 ข้ามปีจอนะคะ ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ พ.ศ. 2405 นะคะ สมเด็จพระบรมชนกนาถนะคะ พระราชทานนามพระองค์เจ้าดิศวรกุมารนะคะ สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ทรงเริ่มเข้ารับราชการเป็นนักเรียนนายร้อยทหารบกนะคะ กรมนายร้อยเมื่อปี พ.ศ. 2418 นะคะ ได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นดำรงราชานุภาพนะคะ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2442 ค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงรับราชการในตำแหน่งนายพลโทราชองครักษ์นะคะ และเป็นอธิบดีกระทรวงธรรมาธิการนะคะ เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยนะคะ เป็นราชทูตพิเศษเสด็จไปยุโรปหนึ่งครั้งค่ะ ครั้นภายหลังนะคะ ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าเลื่อนขึ้นเป็นกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2454 ค่ะ ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โปรดเกล้าเลื่อนเป็นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2472 นะคะ เป็นอภิรัฐมนตรีนะคะ และเป็นนายกราชบัณฑิตยสภานะคะ เมื่อปีขาล พ.ศ. 2469 นั่นเองค่ะ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ พ.ศ. 2475 นะคะ พระองค์จึง ละกิจการนะคะทั้งปวงเสด็จไปประทับที่หัวหินนะคะตามคำแนะนำของแพทย์และต่อมาอีก1ปีนะคะก็เสด็จไปประทับที่ปีนังนะคะจนกระทั่งเดือนตุลานะคะพ.ศ. 2485 ก็เสด็จกลับกรุงเทพนะคะและสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2486 นะคะด้วยพระหทัยหยุดการทำงานนะคะรวมพระชนมายุได้81พรรษาค่ะ นอกจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยแล้วพระองค์ท่านนะคะได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งมัคคุเทศก์ไทยอีกด้วยค่ะเนื่องจากนะคะพระองค์ทรงโปรดเสด็จประพาสตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยนะคะพร้อมทั้งศึกษาศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะวิถีความเป็นอยู่นะคะตลอดจนแสวงหาความรู้วิชาการต่างๆนะคะจนได้รับตำแหน่งหน้าที่เป็น Road Program Maker นะคะหรือผู้จัดการ แผนการเดินทางนะคะให้กับพระมหากษัตริย์นะคะใน สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ เรื่องนี้ทรงเล่าไว้ในเรื่องของเสือใหญ่เมืองชุมพรว่าเมื่อเหตุใดจึงโปรดให้ฉันเป็นผู้จัดการเสด็จประพาสเป็นเรื่องอันหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของฉันเองจะเล่าฝากไว้ตรงนี้เมื่อพ.ศ. 2432 นะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเสด็จประพาสหัวเมืองปากใต้นะคะโปรด ให้ฉันไปตามเสด็จเป็นมัคคุเทศก์นะคะมีหน้าที่เป็น ต้อนรับคำสั่ง การประพาสที่ต่างๆนะคะตลอดทางที่เสด็จไปนะคะฉันสนอง พระเดชพระคุณชอบของพระ หฤทัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ แต่นั้นมานะคะจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฉันเป็นผู้จัดการเสด็จประพาสแต่ฉันชอบเรียกกันเป็นคำ แผงภาษาอังกฤษว่า Road Program Maker นะคะตามเสด็จประพาสต่อมาเป็นนิจจนตลอดรัชกาลที่ 5 และยังคงดำรง ตำแหน่งนั้นสืบมาในรัชกาลที่ 6 อีก 3 ปี รวมเวลาที่ได้ เป็นผู้จัดการเสด็จประพาสอยู่ 26 ปีจึงพ้นจากหน้าที่นั้นพร้อมกับถวายคืนตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ถึงรัชกาลที่ 7 นะคะพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โปรดให้กลับไปจัดการเสด็จประพาสถวายอีกเมื่อ เสด็จเลียบหัวเมืองนะคะมณฑลพายัพอีกครั้งหนึ่งนะคะและ เมื่อเสด็จเลียบหัวเมืองภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะจึงอ้างได้ว่า ได้รับราชการนะคะเป็นผู้จัดการเสด็จประพาสสนองพระเดชพระคุณมาตลอด3รัชกาลนะคะ แต่เมื่อไปตามเสด็จครั้งหลังสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะกลับต้องทรงระวังมิให้ฉันเหนื่อยเกินไปนะคะเพราะ ฉันแก่ชราอายุเกือบ70ปีแล้วนะคะก็เป็นครั้งที่สุดซึ้งฉัน ได้จัดการเสด็จประพาสเพียงนั้นนะคะ ค่ะด้วยเหตุนี้นะคะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ จึงได้รับสมญานามว่าพระบิดาแห่งของมัคคุเทศก์ไทยนะคะ และยังได้สถาปนา เอาวันคล้ายวันประสูติวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ เป็นวันมัคคุเทศก์ไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งทางสำนักงานทะเบียน ธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ของกรุงเทพมหานครนะคะ ร่วมกับสำนักพระราชวังนะคะ พิพิธภัณฑ์และหอสมุดสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ กองบังคับการตำรวจการท่องเที่ยวนะคะ สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพนะคะ สมาคมรถท่องเที่ยวและบริการนะคะ สมาคมเรือไทย และมัคคุเทศก์อิสระได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะรำลึกถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติ 60 ปีนั่นเองค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยนะคะ แล้วก็พระองค์ท่านนะคะยังได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งมัคคุเทศก์ไทยด้วยค่ะ นอกจากพระองค์นะคะทรงโปรดเสด็จ ประพาสตามสถานที่ต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ พร้อมทั้งศึกษาศิลปวัฒนธรรมนะคะ วิถีความเป็นอยู่ตลอดจนแสวงหาความรู้เรื่องวิชาการต่างๆนะคะ จนได้รับตำแหน่งหน้าที่เป็น Route Program Maker นะคะ หรือผู้จัดการแผนการเดินทางให้กับพระมหากษัตริย์นะคะ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือ รัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ ค่ะตัวเราเองนะคะจะนำหลักการนี้นะคะ ไปทำให้เกิดประโยชน์นะคะ จะศึกษาประวัติแล้วก็ผลงานของพระองค์นะคะนำไปเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแล้วก็ ในวิชาชีพต่อไปด้วยค่ะ